ขอบเขตมนุษย์ ขอบเขตวิญญาณ มันเป็นภาพลวงตาของข้างั้นหรือข้ารู้สึกเหมือนถูกเหยียดหยาม จะทำอย่างไรดี หากข้าต้องไปต่อสู้กับอสูรขอบเขตวิญญาณ ตอนนี้ข้าอยู่เพียงขอบเขตมนุษย์เท่านั้น ถ้าหากข้ารู้ว่ามันเป็นเช่นนี้ข้าคงขอให้อาจารย์มอบอาวุธบางอย่างให้ข้า มันจบสิ้นแล้วข้าไม่สามารถสืบทอดสมบัติของจักรพรรดิได้ข้าต้องโดนอาจารย์กล่าวว่าเป็นแน่ ทำอย่างไรดี ทำอย่างไรดี มันเป็นเพียงแค่งูน้อยขอบเขตวิญญาณ นางจะตื่นตระหนกอะไร นายท่านเสี่ยวเฉียนฟานในตอนนี้นางเป็นเพียงเด็กอายุ15 ปีเท่านั้น เป็นเรื่องปกติที่จะกลัวสัตว์อสูรที่อยู่ขอบเขตเหนือนางถึง2 ขั้น ช่างน่าละอายจริงๆ เฉียนฟาน เจ้ากำลังลังเลอะไรอยู่ ท่านอาจารย์เหตุใดท่านถึงเข้ามาภายในสวนสารจักรพรรดิได้ ไม่ใช่ว่าผู้ที่สามารถเข้ามาได้ต้องอยู่ต่ำกว่าขอบเขตที่กำหนดไว้ ไม่ใช่หรือ ไม่มีที่ใดที่ข้าไม่สามารถเข้าไปได้ อาจารย์ขอถามเจ้า เจ้ามาถึงชั้นสองแล้วเหตุใดถึงไม่ไปต่อ ท่านอาจารย์ไม่ใช่ว่าข้าไม่ต้องการ แต่ท่านลองดูสิ มีลาวาร้อนเต็มไปหมด เป็นไปไม่ได้เลยที่ข้าจะผ่านไปได้ ไม่เพียงเท่านั้นด้านล่างนี้ยังมีสัตว์อสูรขอบเขตวิญญาณคอยปกป้องอยู่ ข้าจะจัดการกับสัตว์อสูรตัวนี้ได้อย่างไร ขอบเขตวิญญาณขั้นแรกมันเหมาะสำหรับการฝึกปรือของเจ้า ท่านอาจารย์นี่คือขอบเขตวิญญาณ ท่านกำลังพยายามผลักศิษย์เข้าไปในบ่อเพลิงนี้ มีอาจารย์ที่ไหนทำกับศิษย์เช่นนี้บ้าง เจ้าอาจไม่สามารถจัดการกับขอบเขตวิญญาณได้ แต่อย่างน้อยเจ้าก็ต้องลองดู ข้าจะเฝ้าดูเจ้าอยู่ตรงนี้ ข้าจะไม่ทำให้เจ้าลำบาก จริงหรือ ในฐานะอาจารย์มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่เป็นศิษย์ของข้า และข้าไม่คิดใช้ประโยชน์จากการหลอกลวงเจ้า นางค่อนข้างหลอกง่ายเหมือนกัน ถ้าหากท่านอาจารย์กล่าวถึงขนาดนี้ข้าจะลองดู อุณหภูมิของลาวานี้สูงมากทีเดียว ข้าอาจไม่สามารถต้านทานด้วยเกราะป้องกันพลังวิญญาณได้ แต่สัตว์อสูรขอบเขตวิญญาณนี้ หากเจ้ายังนิ่งเฉยเพราะความขี้ขลาด ข้าจะช่วยเจ้าในฐานะอาจารย์เอง เอ๊ะ ลงไปได้แล้ว ว้า ท่านอาจารย์ แกล้งข้าอีกแล้ว ไม่ร้อนเลย มีน้ำอยู่ใต้ลาวางั้นหรือ ทะเลลาวาเป็นเพียงภาพมายา ยังมีโลกใต้น้ำ นี่เป็นสถานที่ที่แท้จริงของชั้นที่สองงั้นหรือ มังกร มันต้องการที่จะกินข้า ไม่มีทาง แข็งแกร่งมาก ทำเอาแขนข้าชาไปหมดเลย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่ข้าคิดเอาไว้ นายท่าน ท่านคิดว่าเสี่ยวเฉียนฟานสามารถเอาชนะงูตัวนั้นได้หรือไม่ ขอบเขตวิญญาณไม่ใช่ปัญหาของเฉียนฟาน ควรรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง จริงสิ ท่านควรจะให้อาวุธกับเฉียนฟานสักชิ้นไม่ดีหรือ ข้าว่ามันแปลกๆที่จะให้นางใช้มือเปล่าต่อสู้ตลอดเวลา คัมภีร์เคล็ดวิชาเต่าเมื่อฝึกปรือจะสามารถทำให้ร่างกายแข็งแกร่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนางยังไม่ได้ขอร้องขออาวุธจากข้า ที่ไม่ให้เพราะนางไม่ได้ขอ ถูกต้อง นายท่าน วิธีที่ท่านฝึกศิษย์ของท่านช่างแตกต่างจากผู้อื่นยิ่งนัก สมกับเป็นสัตว์อสูรขอบเขตวิญญาณค่อนข้างยุ่งยากไม่ใช่เล่น บัดซบ ข้าประมาทไป ยา